อะไรนี่
ไม่รู้
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
จะตกใจหรือเปล่า
โอ้ โอ้ย อะไรนี่ โอ้ตกใจหมดเลย
อะไรเอ่ย
ดีใจหรือเปล่า
โอ้โห
ควายดูควายมาได้ยังไง
เยอะมาได้ไงนี่
ทุลักทุเลมากเลย
โอ้โห
ต้อง
ไม่เรียกเพื่อนเนาะ
โอ้
เจ้าของเขาเรียกแล้วนะ
ไม่ก็เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นเนาะ
ไม่เรียกแล้วมันเดี๋ยวมันจะ
เออมันไม่เซอร์ไพรส์
เรียกไม่ได้พี่บ่าวน่ะ
ไม่สบาย
โอ้ยเนาะดีใจ
มันไม่เซอร์ไพรส์
เป็นไงพี่บ่าว
ดีใจดีใจ
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีจัดให้เลย
ใจบอก
ครับผมโอ้ขอบ
เตียงหกฟุต
รื้อเข้าบ้านได้ป่ะไม่รู้
แบบเดียวกันกับที่บ้านค่อยเลย
ไม่รู้
เหรอ
ใช
โอ้ค่รับผมโอ้
เข้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวก็รื้อแล้วก็ประกอบไหม
รื้อบ้านเหรอ
ไม่ใช่รื้อให้นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ครับตื่นเต้นโอ้ยเห็นแกพูดกันนึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้ไง
ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้
ใช่เห็นว่าเป็นที่นอนแค่
ที่ที่ไหนได้อันเดียวก็เท่ากับของน้องสามอันแล้ว
โอ้จะเข้าห้องเดียวปัญหาเขานี่คือแม่ผมก็ดี
เนาะคุณยายดีใจไหมคุณยาย
เอ้าคุณยาย
ดีใจสิ
ดีใจแล้ว
ดีดีใจเนาะ
โอ้ย
จ้า
บ้านพี่บ่าวนี่
จากคุณอะไรนี่
ไม่บอก
ไม่ประสงค์
ฮะ
จากคุณอะไรคะ
ออกนามคุณยาย
เรารู้อยู่คุณแมว
ว้า
ไม่ออกนามแต่ว่าไปแล้ว
เออ
เอฟ ซี
โอ้
ขอบคุณแทนลูกชายด้วยค่ะ
ครับผมถ้า
ค่ะ คุณยาย
ขอบคุณ
ผู้หญิง
ค่
มากๆค่ะ
นะเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวมีอะไรพูดอะไร
ะ
ที่มาโอกาสให้
อย่างอยู่
ไป
ลูกชายแม่
ครับ
เอาลงเลยดีกว่าเพราะผมตก
ไปเอา
ผมไปดูดูข้างในก่อนข้างในผมยังไม่ได้จัดเลยนะ
ดึงออกมาได้ใช่ไหมเกาเธอน่ะ
โอ้ เอฟ ซี นะครับผมก็สุดตื่นเต้นนะครับผม
ออกเลย
ยังไม่
ดึงเลย
ยังไม่เคลียร์
มันมันหายได้หรือเปล่านี่พี่บ่าว
เออ
ฮะ
หายได้หรือเปล่า
ไหนดู
ถ่ายเลยไม่เป็นไร
เปิดความจริงนี่
ฮะ
ความจริง
โอ้โห
ครั้งแรกที่ขึ้นบ้านพี่
เฮ้ย
เอ๊ะ
บ่าวนี่
โอ้
ค่อยจะ
เราต้องเคลียร์ก่อนไหมเนี่ย
ค่อยจะสบายไหมคุณยาย
ไม่เดี๋ยวผมเคลียร์เลย โอ้ยทีนี้ไม่นอกจากต้องโปรซักก่อน
โอ้เพราะว่า เพราะว่าต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ใช่
ตรงนี้ยัง
ดึงมาเลยดึงมาเลย
ใครจะรู้ล่ะใครจะมาผมผมก็ไม่คิดว่าจะมา
อ๋อ ไม่ใช่นะค่อยขึ้นครั้งแรกนี่อ๋อตรงนี้พี่บ่าวไม่มีประตูบ่
ปาด ประตูไม่เอา
เออ
ใครมาเมื่อคืนมาเลย
โอ้โหตายแล้ว
เหรอ
โยนโยนได้เออมือนาง
โอ้
เออ
ยกกันเลยสบายมาก
ไม่
นี่นักเอิดเปิ้ง
เฮ้ย
ต้อง
นักก็ต้อง
ใส่ใส่ได้ไหมนี่พี่เบา
ได้ได้ได้อยู่
ใส่ได้ใส่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ไหน
อืม
ผมไม่รู้ว่าผมประกอบมาแล้วมันจะได้รื้อหรือเปล่า
ไม่ต้องรื้อไม่ต้องรื้อ
ไม่รู้ โอ้โหไอ้ทีนะ
เออเออเปิดหน้าต่างแล้วมองเห็นมืดตึ๊บเลย
อันนี้คือแหนมดอนเมือง
ไม่เป็นไรนั่นแหละ
ปอด พี่เบา
ม้วนม้วนเอา
ชุดนี้เอาโละออกเลยดีไหม
เจ้าอย่าทำแบบนั้น
อ๋อยายยายยายลงข้างล่าง
เออเออเออ
เออ
ยายใช้ต่อ
เปลี่ยน เพราะว่า
ให้ให้ยายเอาไปซักนะยายเนาะ
มีผ้าห่มมีอะไรด้วย
เออ
เดี๋ยว
เออเออเออ
เออ
วันนี้จะไม่นอนวันนี้ต้องตกเคลียร์ให้มันสะอาดก่อน
เอ้ยยา
วันนี้ต้องใจมันสัก
ขอบคุณคุณแมวมากมายนะคะที่มาโอกาสให้
ครับผม
ค
ลูก
ไม่ผมคิดอยู่ว่า
ให้ยายนะขอบคุณ
่ะ
รู้
มากๆค่ะ
ค่ะ
แกซื้อให้แต่เกมนึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้ไง
คุณยายก็ขอบคุณเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
หกฟุต
ถ้าถ้าปัญญาแม่นะไม่มีปัญญาซื้อให้
เท่ากันกับอยู่ห้องนอนหนูแหละพี่บ่าว
เดี๋ยว
แกหรอก
โอ้โห
โอ้นะครับผม
จ้าดีใจมากมาย
ผมเคลียร์
คือตอนแรกอะผมก็คิดว่า
ตัวเล็กเนาะเล็กเนาะ
คุณคุณแมวเนี่ยจะสั่งเตียงแบบเด็กๆนะแบบของที่ไปมอบ
ใช่
น้องๆ
ให้น้องๆอ่ะเหมือนเหมือนแบบนั้น
ดู แหนมดอนเมือง
ไม่เป็นไรอันนี้นะลงให้คุณยาย
เออ
ไอ้นั่นแหละเดี๋ยวแม่ไปซัก
ไม่อันนี้ก็ใช้หลายปีนะหลายปีอยู่
อืมเดี๋ยวแม่เอาไปซักให้
โอ้โห
แม่จะเอาไปซักให้
ที่ไหนได้พอของมาเอ้ามันเตียงแบบเดียวกันกับบ้านเราเลยนี่หว่า
ใช่ ดูหมอนดูหมอน
ไม่เป็นไร
ว้า
หมอนมีลายแบบลายแบบแผนที่
ดูดูคุณแมว
โอ้โห
ดูหมอน มาพี่บ่าว
คือผมคืออยู่ได้อยู่ได้ผมอยู่ได้นะ
อะไรมีตะกอนด้วยค่ะ
อืม รู้สึกว่ามีผ้าห่มผ้าห่มนะมีผ้าห่มน่าจะใช่นะยังไม่ได้แกะดูว่าข้างในคือ
เอา เออ
ยังไม่รู้เลยว่าอะไร
อะไร ไม่แน่ใจ
เดี๋ยว โอ้ผมตื่นเต้นทำอะไรไม่
เกือบไร
โอ้โห
ถูกเลย
ต้องช่วยไหมเนี่ยพี่บ่าว
เออไร
อ้าว
มันก็ช่วยแล้วไม่มีเสร็จแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
อะไรนะ กางเกงในอะนะ
ไหน หมวกหมวกหมวก
เก่งในเคลียร์ด้วยเคลียร์เคลียร์
หมวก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 
หมวกวะโอ้ย
หมวก
หมวกหมวกมันมันนั่นแล้ว
โอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
อาจจะอาจจะ อาจจะมาฆ่าเครื่องเอ่อเครื่องเสียงหนูเหรอ
นี่คือเสียงมือเดียว
โอ้ดีใจมากเลยพี่บ่าวเอ้ย
ครับผมครับโอ้ก็
โอ้ยคุณมากมายคุณดีใจ
ผมเห็นเตียงนี้มาเนี่ยยิ้มเลย
คือ เกิดมาจะตายก็ไม่มีหรอกเพราะว่านี่ก็คือไม่มีหรอกถ้า
นะใช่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 
เอฟ ซี ไม่ซื้อให้ก็ไม่มีหรอกคือถามว่า
ใช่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 ถูกถูก
อยากได้อยากได้แต่ก็ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เอา หยิบนอนหยิบเก็บ
อืม
ปัญญาเราก็ไม่ซื้อ
นี่มันก็ขาดไปแบบแบบนึงนั่นแหละลูก
ใช่
บ้านเรานะบ้านเราเออ
บ้านบ้านเราเนาะเออ
ก็อยู่แบบแบบไงทำมีโอ้สาธุสาธุมาก
แบบง่ายๆไม่โอเวอร์วาเวอร์เวอะไรหรอก
ครับผม
เออ
นอนแบบไหนก็ได้เนาะเรา
เออได้ดู
อันนี้คือ
ที่น้ำพี่บ่าวนี่สิ
แต่ใส่มาไม่เคยซักเลย
อะไร
แต่มันไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่จะไปใส่เอง
ประมาณ
ต่อไปเนี้ยมันจะอ่าเขาเรียกอะไรนะมีที่นอนแล้วเขาจะใช้เป็นผ้าปูเนาะซักผ้าปูเอา
ครับ
เออมี
ไม่ได้เอาซักแบบนี้นะ
มีก็ผ้าปูก็มีแต่แกไม่ไม่ไม่ใส่เองนี่
โอ
มีเต็มเต็มซักไง
้
มีมีมีแต่แกไม่ซัก
ไม่มันใส่นำไปนำมาก็ทีไปทีมามันอยู่กองอยู่ข้างล่างหมดไม่ไม่
แบบไอ้แน่บอก
เออ
เออ
โอ้
กวาดกวาดหน่อยก่อนนะลูก
เอากวาดหน่อยเนาะ
อืม
โอ้นะผมดีใจจนบอกไม่ถูกเลย
เออ
คลิปนี้ก็
นั่นแหละตื่นเต้น
นี่เด
โอ้
ประมาณนี้
นึกว่า
ฟซี
ครับผม
นึกว่า
นะคะ
คือ
เตียงแบบน้องๆน่ะนะ
สวัสดีค่ะ
อัน
ใช่
แบบตัวเล็กเป็นน้องๆน่ะ
นี้เนี่ย เตียงแบบบ้านผมเลย
เดี๋ยว
ใช่ใช่
รู้ไหมตอนนั้นผมซื้อชุดนี้เท่าไหร่
รู้แล้วจีเดบอกแล้วน้องเดบอก
เท่าไหร่
หมื่นหกหนึ่ง
แล้ว
ฮะ
หมื่นหกพันค่ะ
หมื่นหมื่นหกพันนะโอ้ยขอบคุณมากมาย
หมื่นหก
ครับผมก็
เกือบสองหมื่น
เหมือนกันกับอยู่บ้านหนูเลย
สาธุครับผมสาธุไปเรายก
ชุดเดียวกันเลยไป
ยกไปเลยเลย
ยกเลยไหมไหวไหม
ยกก่อน
ไหวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะลงก่อนเด้ยกไม่ได้คนสุดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรียกร้านมาช่วยก่อน
เออเรียกคนมาช่วยหน่อย
แป๊บเดียว
เรียกร้านผมช่วยก่อนร้านผม
อืมมันไม่ได้ไหน
ผมยกขึ้นรถเมื่อกี้นี่สองคนไม่ได้
สองคนผัวเมียเมื่อกี้นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยาก
โอ้โห เอฟ ซี นะ
ขอบคุณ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 มากมายแทนลูกด้วย
ของใหญ่ของใหญ่
ไม่เข้าบ้านได้ป่ะไม่รู้
เข้าบ้านเข้าสิ
คิดดู
โอ้
ใส่รถจะไปไม่ได้ทั้งตัว
เอ๊ะช่วยได้
อืม
รถอ่ะ
โอ้นะครับผม
โอเคครับเอฟ ซีนะ
ดีใจดีใจดีใจเหลือเกิน
ก็ดีใจมากมายครับผม โอ้โห คือพูดจริงอ่ะ
อืมสลายใจมาทำ
ตายตายทิ้งเฉยไม่มีหรอก
ไม่เราก็พอมีซื้อราคานั้นแกลูกเนาะ
คือเราเราเราไม่คิดเราเรามีก็ไม่ซื้อหรอกแม่เราไม่
เขาเราไม่ใช้เราลูก
หมดอายเอ้ย
ใช่
จะกระนำลง
ลานสุดหล่อมาแล้ว เอฟ ซี
ท่านจะบูเครียดครับ
มาครับก็เรื่องน่าตื่นเต้นนะ
หนักเกินอะไร
เอาโดนใส่ไฟโดนใส่ไฟนั่นน่ะ
อ้าวแล้วจะยิงไอ้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราด้วย
โอ้โหนะ
เดี๋ยว
เอาไว้ให้น้องกาให้อันนั้นด้วย โอ้ย
เองเตียงนอนไอ้โจนม่วง
ใหญ่เกินใหญ่เกิน
คนการเฮียแซงเออ
โอ้ยมีจูบด้วย
โอ้ย
เลี้ยงด้วยคุณแมว
เกิดมาไม่เคยมี โอ้ยนะครับผม เอฟ ซี นะ เฮ้ยยีราฟอ่ะ
ต้องมีคนจับไว้อีกคนนึงนะ
เอ๊ะพี่จับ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 ไป
นี่นี่จับเกียร์ได้กี่
เออ
เรียกว่าเซ็งคลิปละ
สอดเข้าไปไว้ในนี่ก่อน
โอ้เราเบิร์ดเลย
ฮะ
แล้วไม่ตัด
แมวเราเบิร์ดเนี่ย
มองเยี่ยมกว่า
ทำไม
นี่
อัปบ้านแก
หรือเหรอนอนหรือ
บ้านเรา
เราเบิร์ดนี่
เรา
เออมาให้น้องก่อน
เราเจ็ดเจ็ดนี่
นี่
จะร้องนี่
ทุ่มกรอบเมื่อกี้นี่
ฮะ
เออ
ตัวกล้องน่ะ
ก่อนกี่เรื่องก่อน
ไม่ก็ว่าเอาขึ้นยังไงได้ป่ะมายกมาเลย
ลองลองก่อนว่าจะเอาขึ้น
มา
เดี๋ยวเก่งจะพูด
ได้เปล่า
ผมมาดูสิดู
เก่งเก่ง
ตะแคงลองขึ้นก่อน
นะ
เออมา
ไป
นี่ครับที่นอนผม
เอาเลยยก
คอนโดผม
เอาช่วยไหม ไม่ต้องใหญ่ เราเนาะเบาๆอะไรเอ้ยมัน
ไปหนูถอยเลยเออถอยขึ้นเลย
เอาได้อยู่ได้อยู่
แกงไอ้ห้าทับแน่
ได้แบกแกงเบิ้ลแบกแกงตัวยิงไปเลยแหละ
ลองดูที่ดีกว่า
เป็น
ได้อยู่
ไอ้ห้าทับไว้
เออเฮ้ยเหมือนจะได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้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 
บ้านผมเขียนน้อยนะ
เออเฮ้ยบ้านใหญ่
ไม่ใช่นะโตโอ้ได้เยอะได้เลย
เฮ้ย ได้เฉยเลย
ไอ้ตัว
ทำพูดเป็นเล่น
ได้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 สูงให้ต้นตัวเตียงอ่ะ
ลมลม อ่ะยกยกไป
ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะตรงตรงไปก่อนเรื่อยๆก่อนเครื่องเสียงเครื่องเสียง
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้สูงสูงเออนั่นแหละ
มามามา เฮ้ยนะเออ
เฮ้ยย่าได้เฮ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
เลย
ได้โอ้ ได้ ยกขึ้นมา
เลย
เออ
โอ้ได้เฉยเลย
โอ้โหเอฟ ซี
อ่ะอีกกล้องไว้กี่
โอ้เถอะโอ้ย
เดี๋ยวกล้องมาดูตอนข้างในเลยสิเดี๋ยวเอาประกอบกันเนาะ
ครับผม ก็ โอ้โห เอฟ ซี นะ
ดีใจดีใจ
คือคุณแม่ผมก็
นี่นี่เอฟโต้ด้วยแม่กี่เออ
โอ้นะผม
อุ้ย
ได้ได้เขียนเนาะพอดีเลยพอดีเลยพอดีเลย
เข้าได้เฉยเลย ไม่น่าเชื่อมันจะเข้าได้ลุ้นมากเลยนะ
โอ้ย คืนนี้ไม่กล้านอนหรอกเพราะว่าต้องเคลียร์ให้จบก่อน ต้องเคลียร์ให้มันได้ทุกเรื่องก่อนฝุ่นฝุ่นต้อง โละก่อน
เดี๋ยวเราประกอบอันนี้ก่อนนะใส่อันนี้ก่อน
อืมนะครับ เอฟ ซี นะ
เดี๋ยวค่อยเอาจะตัดไม้กระดานเลย
ตัวนิดเดียวเนาะ
ตัดตัดตัดเหรอ
ตาม
เออตัดเลย
ต้องตัดเหรอตัดอ๋อ
ตัดออกเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผมประกอบอันนี้รอฝนมาแล้วบอก
ครับผม คือผมก็อยู่
เฮ้ยฝนมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 ฝนมาแล้ว ฝนก็มา
เดี๋ยว
เร็ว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 ฝน ฝนตกพี่น้อง ฝนตก โอ้ เอฟ ซี ฝนก็ตกมา
โอ้ พอดีเลย
โอ้ยฝนก็ตก
เกม เกมแล้วรอเลย
อ่ะไปเลย
บางเอ็นป่ะเอ็นไหนเนาะ
เอาเข้าไปเลย
เอ็นไหนเนาะ
ฮะ
หยิบมา
เพื่อนละ ตายไงกล้องนะ
เออ เกะ
อยู่แล้วครับคลิปนี้ก็ฝากที่นี่ก่อน
อยู่เพื่อนละ
ผมอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาขอบคุณพี่จักรครับผม ครับ โอ้โห